เมื่อบุ๋มพาเพื่อนมัธยมมาแต่งหญิง ชายแท้คนไหนจะโดนแต่งมาดูกัน
ใครเปิดได้การ์ดเซนิสึแต่งหญิง ผู้ชายแท้นี่แหละ ได้ตัวนี้แต่งหญิงเลย
อ่า
จบหน่อยเว้ย
คุณจะหยิบไปกี่ใบอ่ะดู
เขียวไปนาย
สอง
สองใบสองใบสองใบ
สองใบ
สอง
รอดค่ะ
หนึ่งสอง สาม เห็นหนวดเอ็มเซนิสึว่าอันนี้
บิ๊กรับจบหน่อยบิ๊ก
ตายแล้วมาถึงกูแล้ว
เฮ้ยหนึ่ง
ก็มาดิเออ
ว่าสุดใบนี้ไม่ค่อยดีว่ะ
อ่า อันเนี้ยรอด รอด
เฮ้ยมันจะไม่ออกไม่ได้นะได้จั่วสองมา
จัวสองจะตัดหรือไม่ตัด
จั่วสอง
เมื่อกี้บอกก่อนว่าลายที่แล้วอ่ะตัด
ตัดจ้ะ ก็โดน ตัดเหลือสามใบ
เออ
เอ้า รออะไรล่ะ กูก็ไม่ตัด
ไม่ตัด
ไม่ตัด
ไม่ตัด